นี่ก็เป็นดุอาอีกบทหนึ่งที่เป็นดุอาสั้นๆนะครับเป็นดุอาอิฟติตะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้แก่เราอ่านหลังจากที่เรา กล่าวตักบีรอตุลอิหรอมนะครับหลังจากที่เรา ได้กล่าวแล้วก็สามารถที่จะอ่านดุอาบทนี้ได้ดุอาบทนี้เนี่ยนะครับอยู่ในหนังสือของอบูดาวุดและติรมิซีซึ่งเป็นการรายงานจากท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ได้กล่าวว่าปรากฏว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อนบีจะเริ่มละหมาดนั่นหมายถึงว่าอ่านดุอาอิสติฟตาห์เนี่ยนบีก็จะกล่าวว่าซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะวะตะบาระกัสมุกะวะตะอาลาจัดดุกะ วะลาอิลาฮะฆอยรุกะนะครับหะดีษซอฮีฮ์ของอิหม่ามอัลบานีนะครับในหนังสือซอฮีฮ์อันญามิอะห์ นะครับนั่นหมายถึงว่าเมื่อนบีเริ่มละหมาดนบีก็จะอ่าน ดุอาอิฟติฟตาห์บทนี้นะครับซึ่งหมายความว่ามหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ นะครับข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ท่านชื่อของพระองค์นั้นเปี่ยมล้นไปด้วยความจำเริญนะครับเกียรติของพระองค์ผู้ทรงสูงส่งและไม่มีพระเจ้าองค์ใดนอกจากพระองค์เท่านั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบทของดุอาที่เราสามารถที่จะนำไปอ่านได้นะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนแก่เราซึ่งสิ่งที่มีความประเสริฐอย่างมากนั้นหมายถึงว่าเราเมื่อเรารู้ว่ามีหลายบทนะครับที่ท่านนบีได้ทำเอาไว้เราก็เวลานี้เราก็อ่านอีกบทหนึ่งพอไปเวลาหนึ่งละหมาดเราก็อ่านอีกบทหนึ่งก็เป็นการสลับปรับเปลี่ยนกันไปเพื่อที่จะให้ตรงกับสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้ในหลากหลายบทดุอานะครับ